พลอย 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 พลอย
โม่
คุณปลอดภัยแล้ว คุณไหวไหม
ไหว
งั้นเราไปกัน ขาคุณ
ขาฉันน่าจะพลิกตอนที่วิ่งมา แต่ไม่เป็นไรฉันเดินไหว
ไหวจริงๆด้วย ผมว่า จับ อย่าเพิ่งสิ ใบพลับพลึง มันช่วยอาการเคล็ดขัดยอก ช่วงนี้คุณก็อย่าเพิ่งเดินนะ คืนนี้เราต้องหาที่พักก่อนใกล้ค่ำแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปไหนได้ด้วย ทางก็ไม่คุ้น
หนักไหม
อะไรนะเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
ตัวฉันหนักไหม
หนักสิคุณถามมาได้คนนะไม่ใช่นุ่นที่มันจะได้เบาอ่ะ
งั้นก็ปล่อยฉันลงตรงนี้เลยฉันเดินเองได้
ผมพูดเล่นไม่หนักผมไหวแต่ว่าวันนี้เราต้องหาที่พักก่อน แล้วคุณก็ช่วยอยู่นิ่งๆบนหลังผมด้วยได้ไหมเพราะว่ายิ่งคุณขยับเยอะผมหนัก
BUGABOOINTER